3 สิ่งนะครับที่แย่มากๆนะครับและคนส่วนใหญ่ทำกันเยอะมากๆ เพื่อที่จะลดน้ำหนักและลดไขมันครับ ต้องบอกเลยครับว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เป็นอันตรายต่อชีวิตนะครับ แล้วก็ทำให้การลดน้ำหนักนั้นแย่ลงแบบสุดๆด้วยนั่นเองนะครับ อย่างเช่นนักเรียน VIP ผมหลายๆคนเนี่ยนะครับ ก็เคยประสบปัญหาแบบนี้ครับทำ3อย่างนี้มาก่อนนะครับ พยายามเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักก็ไม่ลด แต่พอรู้ปุ๊บทุกอย่างก็เป็นอย่างที่เห็นครับ น้ำหนักลดได้ง่าย ทุกอย่าง happy ชีวิตดีแน่นอนนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆไปใช้กันนะวันนี้ ข้อแรกครับ นั่นคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านนะครับ restrict calorie แบบสุดๆ ก็คือคุมแคลอรี่แบบบ้าคลั่ง โดยเฉพาะแบบให้มันต่ำกว่า 1,200 กิโลแคลอรี่ แบบนี้แย่มากๆครับ ร่างกายเนี่ยจะเกิดภาวะที่เรียกว่า starvation ก็คือภาวะการที่เขาเรียกว่าเหมือนอดอาหารขาดอาหารนะครับ แบบนี้ร่างกายจะหยุดระบบเผาผลาญทันทีนะครับ เพราะว่าร่างกายกลัวตาย กล้ามเนื้อต่างๆ เราจะสลายลงแล้วเก็บทุกอย่างเป็นไขมัน แทนที่ท่านจะมีหุ่นที่ดีขึ้นกับมีไขมันสะสมตามลำตัวมากขึ้น นี่คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ครับ ท่านนับแคลอรี่ก็จริงนะครับ แต่ท่านไม่สนใจว่าท่านทานอาหารอะไร เพราะแคลอรี่มันไม่เท่ากับแคลอรี่ครับ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าถ้าเกิดท่านบอกว่าท่านไม่ได้กินน้อยหรอก ท่านกินวันละ 2,000 แคลอรี่เลย แต่ว่าท่านเลือกกิน processed food หรืออาหารที่ผ่านกระบวนการต่างๆ ซึ่งพวกนี้มีทั้งไขมันที่แบบเขาเรียกว่าเป็นไขมันเลวนะครับ รวมกับผ่านความร้อนเยอะๆ แล้วก็มีพวกสารปรุงแต่งเยอะมากๆเลย แบบนี้ครับ จะทำให้ร่างกายเกิดภาวะ Landau Effect นะครับ ซึ่งจะทำให้ร่างกายหยุดเผาผลาญไขมัน หยุดเผาผลาญน้ำตาล หยุดเผาผลาญทุกอย่าง คือง่ายๆว่าท่านกินอะไรเข้าไปเท่าไหร่ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเก็บสะสมเป็นไขมัน แล้วก็ทำให้ท่านเนี่ยอ้วนขึ้นนะครับ โดยที่เขาเรียกว่ายากมากที่จะลดความอ้วน ดังนั้นแล้วนะครับ สิ่งที่ควรทานก็คือโปรตีนธรรมชาติ ไขมันดีธรรมชาติ และสิ่งที่ควรทานน้อยๆคือน้ำตาลนะครับ และแป้งที่มันไม่ค่อยดีนะครับ อยากลดน้ำหนัก อยากลดไขมัน ลดแป้งลงครึ่งหนึ่งก่อน ไม่ได้ห้ามทาน แต่ให้ลดลงครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ และอันดับที่3ครับ นั่นก็คือการออกกำลังกายอย่างบ้าคลั่ง ไม่ใช่การออกกำลังกายมันไม่ดีนะครับ การออกกำลังกายเนี่ยมันดีนะครับ แต่ต้องออกให้ถูกต้อง ถ้าท่านอยากลดไขมัน การออกกำลังกายที่ผมแนะนำคือ weight training ถ้าท่านอยากให้หัวใจแข็งแรง การออกกำลังกายคือ cardio ถ้าท่านอยากมีชีวิตยืนยาว กล้ามเนื้อยืดหยุ่นได้ดีนะครับ ท่านควรออกกำลังกาย แล้วเสริมด้วยการ stretching ยืดเหยียด ดังนั้นเนี่ย ถ้าท่านอยู่ในเขาเรียกว่าเวลาที่ท่านอยากลดไขมัน ผมแนะนำว่า 50-70% ให้เน้นที่ weight training นะครับก็คือการออกกำลังกายแบบยกน้ำหนักหรือมีแรงต้านนะครับแล้วก็เสริม cardio ถ้ายังไม่ถนัด cardio โดยเฉพาะผู้ที่มีน้ำหนักมากๆเนี่ยแนะนำให้เดินวันละ 5,000 ถึง 8,000 ก้าวนะครับส่วนการยืดเหยียดเนี่ยยังไงแนะนำให้ทำทุกครั้งที่ออกกำลังกายและถ้าตื่นมาท่านทำ stretching ได้ทุกวันแบบนี้อายุยืนครับใครก็ตามนะครับที่ก้มตัวนะแล้วมือแตะพื้นได้เต็มๆมือนะอายุยืนแน่นอนโอเคครับลองเอา3เทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะครับสำหรับท่านที่สนใจคลาสเรียนต่างๆนะครับท่านสามารถ add ไปที่ Line @drtopstore เพื่อขอรายละเอียดแล้วก็ราคาพิเศษต่างๆได้นะครับใครอยากเรียนเล็กๆน้อยๆท่านก็ลองกดดูก่อนที่ TikTok นะครับจะมีขายซีรีส์อยู่นะครับซึ่งราคาไม่กี่ร้อยบาทมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตของท่านได้ก็ได้นะครับส่วนท่านที่สนใจ superfood ต่างๆท่านกดได้ที่โปรไฟล์ผมเลยนะครับผมเลือกมาให้แล้วผมไม่ใช่เจ้าของนะครับแต่ว่าดูแล้วราคาสมเหตุสมผลแล้วก็มีคุณภาพที่ดีเลยทีเดียวนะครับโอเคครับพร้อมแล้วลุยกัน